ครับ อันนี้คันที่2นะครับ ซื้อทั้งหมด4คันนะครับ ผมมาแนะนำนะครับ เรียน นายช่างทั้งหลายนะครับที่รับซ่อมเครื่องจักรหนักนะครับมองหาอะไหล่รถแทรกเตอร์ D10N หาอะไรที่ไหนไม่ได้ ให้นึกถึงผมนะครับ Koleew นะครับเบอร์โทร 0895590465 วันนี้ผมจะพามาดูว่า ผมจะกำลังวางแผนย้ายเร็วๆนี้นะครับย้ายเพราะน้ำหนักมันเยอะผมต้องแยกเป็นชิ้นส่วนแต่รถขับได้ปกติแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากซื้อเป็นคัน โทรหาผมเลยครับผมขายเป็นคันก็ขายนะครับแต่รถไม่มีเอกสารนะครับ รถเป็นระหว่างรัฐต่อรัฐที่ซื้อนำเข้าจะมีแค่ใบประมูลนะครับเอกสารอินวอยเล่มทะเบียนไม่มีนะครับ ผมซื้อทั้งหมด4คันนะครับแล้วผมกำลังวางแผนการ แกะเป็นชิ้นๆเพื่อจะ ดำเนินการย้ายให้มันสะดวกเพราะฉะนั้น ท่าน ผู้ชมชมอยู่ณขณะนี้นะครับผมไลฟ์สดนะผมฝากด้วยนะครับ จะเป็นเซลล์หรือว่าเป็น นายช่างหรือว่าร้านจำหน่ายอะไหล่แทรกเตอร์เครื่องจักรกลหนักนะครับ เห็น ผมไลฟ์สดแล้ว นึกว่าอยากได้อะไรชิ้นไหน ให้โทรหาผมนะครับ 0895590465 นะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับเราหาอะไรยากแต่กับผมไม่ต้องยากผมถอดให้เลยครับสนใจชิ้นไหน ผมถอดให้เลยนะไม่ต้องกลัวอยากได้ เครื่องยนต์อยากได้ เกียร์อยากได้สเตอร์ลิง อยากได้โซ่อยากได้ล้อเลอร์อยากได้ล้อนำผมถอดให้ได้เลยครับนะเทปนี้ผมฝากเพียงเท่านี้เพราะยาวมากมันไม่ได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ